สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี เบิร์ดสมองสุวรรณครับผม ตอนนี้ก็เวลาทุ่มเศษๆของวันศุกร์ที่สาม กุมภาพันธ์เนาะครับผม รู้สึกว่ามีลมครับพี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ วือวืออยู่ นี่บ้านพ่อใหญ่ชายมีแต่ดาวครับขี้ฟ้าขี้ฟ้ากับบ่แม่นขี้ฟ้านะครับผมคิดว่าบ่แม่นฝนหรอกคือบ่มีฝน มีแต่ลมครับผม เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีครับผม รอจังหวะนี้มาโดนล่ะ <laughs> เขาแรงกับท่านได้กินดอกไปแล่นเบาซะก่อน <laughs> เฮ็ดจังไดคนมักเบานะครับลมมาย่ำได้จวดย่ำนั่นบ่ต้องไปฟังเสียง นี่ครับเบาสิเอาไปแล่นมือนี่ก็สิเป็น อีกุดนี่แหละครับผมอีกุดใส่หางเลยมือนี่เล่นของง่ายก่อน ของยากไว้เถอะเล่นยุ่งกระเว้นครับผม เล่นของง่ายก่อนพี่น้อง อะไรที่ยากๆเอาไว้ปล่อยกลางวันพูดอะโกดังเบาพญายไส้ ฝูงบิน ฝูงบินพญายไส้เพียบเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดดวง สร้างไม่อีกเป็นเก้าดวงบานี้เอาเอาเข้าไป ยายแป้งโจมยางเขามาบ่มีหมองสียาง ยางเขามาเอาเขา จะถีบ่มีหมองสียางส้นตั้งแต่วาววาวหลายแห้ง <laughs> วาวหลายแห้งว่าสันละวะ ไปพี่น้องออกไปโยนบาวกันครับผม เอาอีกุดนี่แหละครับ อีกุดหาง หางของขลัง หางสินย่ายแป้งนี่แหละครับผม ไปพี่น้องลงทงเลยบัน ครับพี่น้องผม ตอนนี้เขาก็มาหอดทงแล้วครับเรียบมาหอดทงเรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อปล่อยวาวอีกุด ดวงใส่หางผ่าสินแม่แม่แป้งแล้วครับผม คุณไปคุ้มแม่แป้งครับไปคุ้มแม่แป้งมาโยนให้นั่นแม่แป้งสีโยนบาวให้ครับผมแล้วกำลังสีนอน แล้วกำลังสีนอนอยู่ไปคุ้มเอาเรา <laughs> ไปคุ้มเอาเราเฮ็ดจังเฮ็ดจังไดสันบ่มีผู้โยนให้เนาะ แต่ต้องคุ้มเอาเมียเจ้าของ <laughs> พ่อใหญ่ชายสิไปเป็นผู้ไปแล่นให้แม่แป้งเป็นผู้โยนครับผม <laughs> ล่มมากเปล่าแล่นเบา บ่มีผู้โยนก็คุ้มเมียสันตัว ผู้ใดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผูเข้ากันพี่น้อง หันลมวื้อมา ขี้ฟ้าคือสิบ่แม่นขี้ฟ้าฝนดอกคือ แม่เบิ่ง ฝนตกอะ ว่าบ่เปลี่ยนตัว บ่แม่นขี้ฟ้าฝนดอกแนวนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิไปแล่นให้แม่แป้งโยน <laughs> คุ้มแล้วลุก แล้วกำลังสีนอน อยู่ทงอยู่ทงนอนแต่แต่เว้นพี่น้อง คุ้มกล้วยจังสีกัดคือจังเดือกล่ะครับ ไปให้แม่แป้งแล้วโยน มามาจับเบาๆ พ่อใหญ่ชายสิไปแล่นครับผม ไปพี่น้องเขาขึ้นไปแล่นเบาบันให้แม่แป้งเราโยนอยู่นี่เราบ่ย่านดอก <laughs> หมากับมานํเป็นหมูเราอยู่ผุนโกยโกยอยู่ผุน <laughs> ลมบ่ได้พ่อใหญ่ชายว่าจะลมแล่นอย่างเดียว มื้อนี้พระจันทร์สวยงามครับพี่น้อง นั่นครับ งามบ่ พระจันทร์เต็มดวง จะแม่นออกไม่จะคำบุกมือ ออกไม่ จะคำหาคำหรือหกคำหรือหรือจะคำบุญ อุ้ย บ่แม่นหาคำหกคำดอกมันอันนี้พอแห้งแล้วเนาะ บ่แม่นสี่สิบคำ สิบเอ็ดคำสิบสองคำไปก็คือ พ่อใหญ่ชายก็บ่ได้เบิ่งคำครับผม ไปไปแล่นเบาพี่น้อง บรรยากาศกลางทง พ่อใหญ่ชายนอนอยู่ทง เฮือนอยู่ทง อุ้ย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  เถือกขวางมือ พูดละพี่น้อง ไปเฮือนพ่อใหญ่ชาย <laughs> อยู่กลางทงอยู่แถวนี้ก็คนก็นอนหน้าหลายอยู่ครับ เขามาเห็ดเฮือนอยู่ทงแบบเดียวกับพ่อใหญ่ชายล่ะไงมันอยู่กลางทงกลางท่ามันจะเงียบ บ่วุ่นวายคืออยู่ในบ้านครับผม คลิปนี้ก็สิแล่นให้พี่น้องฟังเสียงสนุกครับบ่าวคือสิแนมบ่เห็นดอกเพราะว่า มันมืด บ่าวพ่อใหญ่ชายบ่ได้ติดไฟครับผม ฉุกเฉินลมมากก็แล่นโลด ถ้ารุ่นกันพี่น้อง พ่อใหญ่ชายคือสิแล่น
ได้อยู่ไสคือบ่เห็นในจอโทรศัพท์ เฮ้อ คือบ่เห็น คือบ่เห็น คือบ่เห็นจอโทรศัพท์ ฮะ โอ้ย ใช้บุญหรือเบากว่าได้
ครับพี่น้องผม แล่นเมื่อยเกือบตายบางหัน แล่นเมื่อยเกือบตาย โอ้ แต่ว่า เบิ่งก่อนบ่เห็นหรอก มันอยู่สูงบ่เห็น แต่ว่าก็แล่นเมื่อยเกือบตายแต่ว่าถึงลมอยู่พี่น้องติดลมอยู่ บ้านนี้ลมมันอยากเวียงไปทางตะเวนออกลมไปทางตะเวนออกหลายบ่มันลมบ่ลงไปทางใต้ โอ้แล่นเมื่อยเกือบตายบางหัน <laughs> ว่ามันสิบ่อยู่อยู่ลมจนได้พี่น้อง นั่น
ฮ้อน
บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงสนูหรือเปล่าครับ พี่ใส่กำลังไล่เสือกใส่อยู่ ไล่เสือกใส่พี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ถึงลม บ่าวมันอยากไปเรื่อยๆอยู่ลมมันลมเทิงบ่แห้งพี่น้อง
เอาเถอะ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยว่าวมันหลีบขึ้นก่อน แม่แป้งไปแลนซอย ถ้าแม่แป้งบ่ไปแลนซอยมือนี่บ่ขึ้นครับ เจ้าของหางบ่ไปนี่บ่ได้ มันต้องเจอเจ้าของหาง <laughs> เดี๋ยวไล่เสือกใส่พี่น้อง เบาไปทางตะเวนออก เดี๋ยวมืออื่นจะมาลุ้นกันอีกว่ามันสิ ม่มขึ้นหรือบ่ม่ม เดี๋ยวพ่อใหญ่ใส่ ขออนุญาตไล่เสือกก่อนพี่น้อง เสือกสามมิลแล้วครับผมพูดอะเสียนบักไง คุณ ไล่ใส่เลย ไล่จนสุดเสือกครับ ปล่อยสุดเสือกเลยพี่น้องมื่น เต็มพิกัด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด คุณ เบิ่งเสือกพี่น้อง เอ้าสนุกำลังขับ สนุกำลังขับพี่น้อง บ่าวกำลังได้ร่ม แถวนี้มีบ่าวพญาไส้ดวงเดียวแหละครับผม เพราะว่าร่มขอแขกร่มมากพญาไส้ก็แล่นโลด คนอื่นเขาอยู่ในบ้านเขาบ่ได้แล่น สู่เสือปืนไว้พอดบ่ได้ครับพญาไส้เป็นเสือปืนไว้บ่แต่ร่มแล่นก่อนหมู่ <laughs> มัมบักแปดแสนเมื่อยแอ่แหล่เมื่อยกะสู่ครับผมเพื่อยอดซับยอด วิวเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขหม่องสุบอนด้วยครับเด้อเขามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้แลนบาวครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อไส้กับแม่แป้งน้ำในเด้อครับเด้อ ย้อนบาวแล้วก็สิไปอาบน้ำกินข้าวนอนครับโอ้ยเมื่อย เมื่อวานตอบคอมเมนต์อยู่ดีๆล่มวือมา กำลังว่าสิมาแลนบาวล่มเสียล่มขี่ตัวโอ้ยเลยบ่ได้แลน <laughs> ไปเสือกเบิดละบัดน ไปพี่น้อง นอนไผนอนมันครับผมคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องผมสวัสดียามมื้อเช้าอีกเทื่อนึงครับผม หลังจากมื้อคืน ได้พากันเขียวขึ้นแลนบาวกับยายแป้งครับผม นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าสวยงาม แต่เป็นยังขั้นได้ขึ้นหรอกครับตอนนี้ก็หกโมง หกโมงสิบห้านาทีครับผม มื้อคืนพากันเขียวขึ้นแลนบาวกับยายแป้งล่มมาเนาะครับ ก็เอาเบาอีกุดแม่ลูก ใส่หาง ผ้าสินยายแป้งละหางของขังละครับผมแลนไว้ บ้านนี้ประมาณหกทุ่ม เงียบครับผม ที่แรกก็สนุเสียงรันดีอยู่เด้เฮ็ดไปเฮ็ดมามิดอิงติ่ง บ้านมาเบิงนี่ครับ ลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นตั้งแต่เสือก เสือกพาดมาทั้งอัน พุ่น พาดมาตั้งแต่ปลายม่วงครับผม พุ่น พาดลงทงพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพพี่น้องสงสัยสิเปียกเอเล่คือครับผม น้ำหมอกลง คือน้ำหมอกเปียกเอเล่ละ <laughs> ไปเบิ่งสภาพมันไปเก็บเอามาเมียนครับผมบาน บ่มีลมครับพี่น้องมื้อนี้อากาศนิ่ง ใบไม้บ่ติงคือว่าล่ะอากาศก็เย็น อุณหภูมิก็ยี่สิบสององศา เขาว่ามีฝนเมื่อวาน แต่ก็บ่มีบ้านพ่อใหญ่ชาย แต่ว่าทางอื่นสิตกอยู่กับบ่จักเพราะว่ามันเย็นลงมาอากาศเย็นลงมา ฝนตกทางอื่น ฝนครับระยะเสือกกับประมาณสองร้อยเมตรละครับผม แต่ว่าลมเทิงมันบ่มี ลมเทิงมันอ่อน ลงไปเบิ่งพี่น้องมันสีข้างกกใหม่บ่ ไปข้างกกใหม่งานเขาได้สวย <laughs> นอนหนาวอยู่เบิดคืนแล้วมัน พูดอะน้ำหมอกลง คนก็ออกหากินนกก็ออกหากินครับผม ผู้ลังคนกับมานผู้ลังคนกับบ่มานนกคือกันหาลังโตก็ได้กินหาลังโตก็บ่ได้กิน กลับมาปากเป่าลูกอยู่ห้างก็บ่ได้กิน นี่แหละครับ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของคนและสัตว์ ไม่ต่างอะไร ไม่ต่างกัน ต่างต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดพูดแล้ว ตื่นยามมื้อเช้าว่ามีหลักการกับตัวละเล่า ลงใส่บุญ เสือกมาทางนี้ ลงใส่บุญ นี่นะครับสนามบินพ่อใหญ่ชายวัดระยะเสือกไว้อยู่ได้ล่ะ หากะว่าให้ลงที่ปลอดภัยละเพิ่น บ่แม่นบ่าวอยู่นั่นบ่ครับ บ่แม่นหมูเอเลดอยู่นั่นบ่ อ้าวเสือกมาพี่มันเวิ้นมาพี่ เสือกมาทางนี้แต่ว่าเวิ้นมาพี่ เปียกเอเล่พี่น้อง เปียกเอเล่เลยพูดอ่ะ ฮ่า โดนน้ำหมอกเข้าไปอยู่บ่ได้ ลงครับเปียกเอเล่เลยพี่น้องบานนี่พูดอ่ะ <laughs> สนูขาดสนูกะขาด โอ้ก็เพิ่นสีลงสนูขาดพี่น้อง นี่ สนูขาด สายสนูขาดเรียบร้อยเข้ามัน เพราะว่าช่วงเด็กๆประมาณหกห้าทุ่มกว่าๆได้ยินเสียงสนูดังดีสนูลั่นดีอยู่ครับ โอ้บัดได้แท้ สนูขาดก็เลยลง เอา ลงก็เอาไปเก็บ หมากับมาน้ำครับผม ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสิ อำลาพี่อำลาน้องสำนีละครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ